งั้นกูเปลี่ยนเป็นกิฟเกียร์ซิ่ง
กิฟเกียร์ซิ่งไงเอาวะ
เกียร์ซิ่งไงทำไมอะ
เบลเบลเกียร์กระปุก
ยาวยาว
โอ้สัตว์กับปุกสิบเนี่ย หน้าโมงบีตัวหนึ่งนะ
ข้าตายแล้วนะ สามสองหนึ่ง
สไลด์
สไลด์
น่วงเหรอ เออ
ไม่หน่วงเพื่อนยิง
สไลด์สไลด์เพื่อนเพื่อน
โอ้
แบบแบบ เราต้องปิดเสียงพวกกันเอง เฮ้ย
ไอ้นี่ก็สวัสดีไม่หยุดเลย
ทุกที่ทุกเกมเลยอ่ะ ตายได้ไงวะน่ะ
พี่เข็มสามสองหนึ่ง
อ๋อไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสัตว์เอ้ย เกิดเขาใช่ปะ
วะเอได้
ผมจะบอกความจริงให้คือผมยิงไม่โดน
นี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะยิบโดนอีกแล้วอ่ะศูนย์สามแล้วมาขอยัดรีสักอ๋อไม่ดีดีกว่า
ก็พี่อยากมีคนหวัดดีบ้างไม่ใช่หรอนี่ไง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงพวกมึงอยู่ด้วยกันนะเหมือนลูกกระโปงสองลูก
ไอ้บ้างวะ
ไอ มาแล้วเนี่ย
กระโปงแตกไปหนึ่งลูกแล้วไอ้สัส
ไอ้นนท์กับใคร
จัดไง
L L
กระโปงเลยผมว่ามัน
ที่วาง A ที่วาง A
หนึ่งกับสอง เร็วเหรอ
ไม่พี่กิฟวิ่งเร็วไงเพราะเติมบัตร เฮ้ย กูว่ามุมนี้ชัวร์
เฮ้ย L L A คือ
ว้าวว้ายว้าย ว้าย
ทำไม ตายคนแรก
ว้าย
เกมยา ยาวรูดเสียงสั่น อ้าว
เล็งข้างบนอยู่ อะไรนะ อะไรนะ
เกิดไม่ทัน
ระเบิดตกประตูกลาง
โอ้คนสิ
สามสองหนึ่ง
เปิดตกประตูกลาง
พี่กูอ่ะรีจะไม่รู้จะรียังไงแล้วอ่ะให้กูยิงบ้างไม่ได้หรอวะ
ตอนยิงกูได้ก็ปากแทบกูไอ้สัส ควร
L L
ใครอยู่ล่างมองออกมาเลยนะครับ
เปิด เปิดเปิดเพลงทำไมวะนะ L L L ปิดปิดไมค์ปิดไมค์
มันยิ่งห้ามมันยิ่งยุไอ้เหี้ย
L L เฮ้ยเฮียไม่โดนได้เหรอ โอ้โห
พี่เก็บไลฟ์ไปวันนี้พี่ดิพี่คือว่างอ่ะ
อะไรอ่ะ
มี L A L A L A วิ่งวิ่งตัวหนึ่งแล้วก็ท้ายตัวหนึ่งท้าย L อ่ะ
ผมเลือกเหลือสองไปไง
เฮ้ย เออเฮ้ย
โกหก
อ้าวอยู่โมง
L เกิดแล้ว L เกิดแล้ว
อะไรอีกโกหกอะไรอีก
สิบโบจะไม่มันจะไม่โดนแล้วนะ อยู่กลางอะค่ะ ตรงนั้นแหละนาย รู้นั้นเลย
เสียงแล้ววะ พบระเบิด ยาววู้ฮู้
พี่เข็มโยพี่เข็มสามสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกระโดดลงไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย มีชุดไหนที่เรายังไม่ใส่อีกนะ
ลูกเพลงแบบลิเก
พี่เข็ม
โอ้
พี่เข็มเป็นหมาน่ารัก
เอ้าแล้วพี่เป็นหมาอะไรอ่ะ
หมาขี้เลื้อนอ่ะพี่อะ
โอ้ย
อะไรเนี่ยละได้วนได้วนด้วยมั้งครับพี่เบล
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เดวน
ยังไงดีนะเรา
ได้วนได้วน
สามสองหนึ่ง
ตัวเดียวเบลเฮ้ย
ชุดเนี่ยชุดที่ที่ชายนิ่งใส่ผมว่าสวย
สวยสวยขาวสะอาดมาก
ใช่
เฮ้ยหลังมาเยอะ
เป็นชุดบ้างดีกว่าอย่างน่ารักบ้าง
ไป L L สอง
หมายถึงอะไร
โอเคไอ้นี่ก็เต้นอยู่นะ อย่าวิ่งมานะ อย่านะ อย่านะ เต้นอยู่งั้นไปนะ เต้นนานแล้วนะ
พี่เข็มน่าจะอยู่มองยาวเต้นอยู่ข้างฝั่ง
เชี่ยเสียงซ้ายก็มา
สามสอง
ระวังวง
เอาล่ะจัดขายไปแล้ว จัดขายไปแล้ว
หลุมยาวหลุมหลุมหลุมลงหลุมแล้ว
เปิดเพลงทำไมเนี่ย
ยาวหน่อยหน่อยเร็ว
เฮ้ย โอ้โห
ไปพี่เข็มน่าจะไปตายก่อน
เฮ้ยอุตส่าห์ใส่ชุดน่ารักยาวสี่ยาวสี่
อยู่
กลางกลางกลาง
ไม่ออกก็ต้องไปแคะ
กลางเราเข้าแล้ว
เข้าได้นะคะ
ไปที่จันฉาย โอ้โห ไอ้เมานี่ใครวะ มันล็อกตรงที่อยู่หลายทีแล้ว
ไอ้เมา เขาชื่อมาโอหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย เกิด
พี่อยู่ตรงนั้นหนูจะบอกจุดเพื่อนยังไงเลยว่ะเขาเรียกว่าอะไรอะซอง
L L เกิด แม่งเนี่ยมันเปิดเพลงจริงเนี่ยจนกูปิดบล็อกไมค์ไว้แล้วไม่งั้นฟังเสียงไม่ได้เลย
อีกแล้วอ่ะ
ตัว L สี่
ยาวเยอะมากใครแกล้งกูวะแม่ง
ไอ้จัน จันฉายนี่กูกูเปิดแต่เพลง
ไอ้วางน้ำแข็งชั้นหนึ่งวะ
ไอ้ ว้าย
นี่ก็ภาพ
เดี๋ยว ยิงล้วน
สามทางมาน้ำแข็งสามทาง
เกิดสองตัว
ไม่ได้เลย
กูไม่ไปกับไอ้จันฉายด้วยแม่งเปิดเพลงใส่ได้เลยกูว่า เฮ้ย กลางกลางกลางท้าย L
บีได้นะบีได้
ขวามือพี่กิ๊บอะ
ปืนใครวะเออพี่ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่ หาไม่เจอ
เกิดมา
พี่เข็มฟันมีดเล่นเหรอครับ
ไม่ใช่พี่ เฮ้ย ไม่โดนได้ยังไง
แอล เอ เมื่อกี้อยู่ แอล เอ ไปไหนแล้วไม่รู้
ตัวยาว
<laughs> ตลกจังเลย
ย่องไป L อยู่
โอเคโอเค
เห็นอยู่เกิด
เอ้ยมันนั่งอยู่ตรงสไลด์อ่ะ ใครไม่เจอ
สามสองหนึ่ง
เดินไปแล้วเปล่า ปุ้ง ปุ้ง
มันโดดได้ปะวะเอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ ดี เอส เนาะกระโดดไม่ได้ ไอ้ ไอ้
เอาไปเอาเอาเฮ้ยทัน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 
สี่วิทันปะวะ
แค่ติดอะทัน ถ้ากดติดตั้งแต่ทีแรกอะทัน ไม่ติด เข็ม
เดี๋ยวพี่กิฟก็จะหมดแล้วไอ้เหี้ยกูต้องไปลงไฮไลท์เหี้ยมันบ่อย
ไม่
รอบ
คือคือถ้าเมื่อกี้มีสไนบอลพี่กิฟก็คือจะโหดเอ้าเฮีย ใช้ดิ้งเก็บสไนบอลไปเอาโห
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้ย
ไปหลัง
เพื่อนมาเกิดเรา โดนลุมพวกน่าสงสารนะ อุ้ย L ขึ้น L ขึ้น แฟว
ล่วงไหนกันหมดอ่ะ
เอตัว
แต่วน
กี่ตัว
ได้วนตัวเดียว
สองตัว
ตอบพี่เข็ม
ครับ อะไร
เลสองตัว
เหมือนตอบคำถามพี่เข็ม อุ้ยฟื้นหน้าพระแสง
ยาวยาว
L A ตัวนั้น
สาย L ตัว
พระแสงปืนน้อง
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มองบีตัวครับ
โอเคครับ
ครับ
L L อ่ะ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  ไม่ยิงก็ได้ ยาวอ่ะ ไปทางอื่นแทน
ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดอ่ะ
อุ้ย ใครอยู่ L
เข็ม
พี่กิ๊ฟอ่ะ
เออ
อุตส่าห์ไม่ไปอ่ะวิ่งมาเจอกัน L ไอ้ อุตส่าห์ไม่ไปยาว
ประตูยาวแล้วก็เกิดมัน
อยู่
เอามาพอดี
อยู่เกิดเกิดมัน
ใช่ครับผมชื่อต๊อดครับ
โอ้โห ไม่ตาย ซ้ายใช่ไหม อุ้ยโดนขวายิง
มือระเบิดตายแล้ว
อีกที
ยิงมาไหม
สวย
เปิดมาทีนึงไม่ชื่นใจจริงๆเลย
มีสามตัว
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดเรากลับ
ได้เลื่อนลงได้เลื่อนลง
พี่
โดนแล้วอ่ะ
พี่หลังหลังหลังอะไรด้วย
ยาวคุณ
รอพี่เบลบรรเลงเพลงหา
เฮ้ยเฮียกระโดดหลบได้ไงวะ
หมอแล้วศพ
มาหาผสมคืออะไรวะ
เอาก็ถ้ามามันอันนี้ไงมันไม่หนุกมันต้องมาหาหาศพ
โอ้ยทำไมต้อนไหน
ยิงไป
เป็นลึก
วี
สามสองหนึ่งปัง
ไอ้พี่แดง
เฮ้ย
พี่เข็มจะเปลี่ยนชุดสักกี่ชุดวะ
โอ้โห
ยาวค่ะ
สองตัวครับพี่เข็มซ้าย
ร้องไห้พวกมึงได้ยินหรอกไอ้บี
ระเบิดหาย
มึงก็อย่ามาโอบกูดิถ้ามึงไม่โอบกูก็ไม่ร้องไห้อ่ะมึงชอบแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
กลางก็ยาว
อะไรวะนะ เป็นอะไรอะเบล พี่พีไหวไหมล่ะ
เอ๊ะเป็นไร
น้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมนึกว่าจะได้บอลพี่เบลตกใต้ดินผมก็เก็บ
พี่พี่
ไอ้เหี้ยกำลังย่องงามๆเลยแม่งเหยียบตีนแมวดังแอะ ชิบหาย
มึงขายย่องว่ะ
ดังแอะเลยแบบแอะ วาง A วาง B อะ
มองบีครับ
หืม
อากาเลสบอกเย็ด เย็ด
เอ้า เอ้า
โซฟาบี
โอเค
พี่กิฟยิ่งวิ่งไวๆอยู่ พี่กิฟยิ่งไวๆเออ
เออหน้าบีหน้าบีหน้าบีออกแล้ว
ตัว
จะอ่านชื่อภาคเป็นกบอะตลอดเลย
ไหนกบอ่ะ
เบียร์เบียร์
กระ
กระเบิด
กระเบิด
เบียร์
พีทีสวยครับ
กระเบียร์
กระเบิด
ยาวยาว สวย
กระเบิดไว้ว่าอะไร
ยิงขาแม่งเลย
มึงไม่ใช่กระบะวะทั้งนั้น
เป็นคำต่างกับวิกฤต
กงกง
สวย
เฮ้ยตัวอะไรอยู่สุดท้าย
ทีค่ะ
อุ้ยเหี้ยกำลังเล็งนี่พี่กิฟโผล่มาเฉยเลย
ไปโผล่แล้ว
ชื่อใหม่เป็นพี่นายอง
หัวพีทีกลางวิ่ง
อ่านว่าอะไรเบล
อะไร
พี่นายอง
พี่นายะ แต่จีน่าก็น่ารักอยู่นะ
เออจีน่า
กลางลง
จีน่ายา
ยักษ์ยักษ์
เฮ้ย
ภาษาละเอียดว่ายักษ์
กีบอะไรมา
โอ้โหเยอะเกิน
ไม่เป็นลานะ ช่วยพี่ด้วย
เรื่องวารัญญา
วันละยา
บีเยอะ ช่วยด้วย เฮ้ยพี่กิฟไม่ตุยขอบคุณที่สร้างกำแพง <laughs> บีเยอะ
ขอบคุณที่สร้างกำแพง
แล้วหนูก็ตาย
โซฟาโซฟา
เบลชื่อดีไอยาวนอ
ระเบิดอยู่กอง
ไอยาวนอ
ใช้บีตัว
ไอยอไอยอนอ
ไอยานอ เขาเรียกว่าชื่อของอะไรนะเทพกรีกเหรอ ไอยานอ เก๋มา
เอาอย่าเนาะอะไรวะ
ชื่อชื่อไม่เก็บ
เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะ
ไอที่เพื่อนเล่นก็โดน
บี อาร์
ใช่ปะ
บันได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 
ไม่โน
ผมไม่มั่นใจครับ
เอายาวยาวเข้า
ใช่ใช่
ไอ้ส่วนไทยมันเคยตั้งไว้
เคยตั้งไปแล้วไงไออะ สักอย่าง
คือ บี อาร์ ใช่ไหมพี่
บี อาร์ ไม่ไม่ได้โน บีเข้า
ผมตาย
ระเบิดตกกลางไฟ
ที่วางบีที่วางบี
เศร้าแป๊บ
อ่านไม่ออกนะชื่อเนี่ยมันเคยตั้งแล้วนี่
ก็ใช่ไง
อุ้ยกระตุกแล้ววะเฮ้ย เชี่ยโคตรแหลกเอพีลงไปสามสิบเมื่อกี้กระตุกแล้ววะ
โปหอยโป
เอาพี่เข็มไปด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้ภาภาคก็กระตุกใช่ไหม
ใช่ผมกระตุกปั๊บผมก็ตายเลยครับ
This will
เอ้ยแต่ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่กระตุกละ
ว้าว
This will This will ชั้นหนังสือซ้ายเออขวาหน้าขวาขวา
สะบัดข้อมือโคตรโถเลยนี่